แฟนช่อง7ช็อกรับต้นปีพระเอกลูกรักคนนี้ไม่ต่อสัญญาปิดฉาก 14 ปีทำเอาบรรดาแฟนคลับใจหายไม่น้อยเลยค่ะเพราะล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมา 1 มกราคม 2565 ทางวิกหมอชิต @ch7hd_dramasociety ได้โพสต์ภาพรวมนักแสดงในสังกัดที่เกิดในเดือนมกราคมซึ่งก็มีทั้งหมด 5 คนได้แก่ 4 มกราคม ฝนปริตา 9 มกราคม ภูมิเกียรติภูมิ 21 มกราคม จินจินนะ 27 มกราคม บิ๊กเอ็มกิตาริส 31 มกราคม การนัชชา แต่แฟนๆสังเกตเห็นว่ารายชื่อของพระเอกมาดเข้มที่ถือว่าเป็นโลโก้ของช่องอีกคนคืออ๋อม อรรคพันธ์ ณ มาศไม่ได้อยู่ในภาพนี้ด้วยเพราะหนุ่มอ๋อมเกิด 28 มกราคม หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ถามมากมายซึ่งต้นสังกัดได้ตอบเองว่าอ๋อมหมดสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่ามกลางแฟนคลับที่ได้ทราบก็ยังพร้อมใจสนับสนุนอ๋อมต่อไป